When we gon' make that shit bang?
ชีวิตคนเรามันก็ไม่มีอะไรที่มันแน่นอนหรอกเหมือนที่เธอบอกไม่ไปแต่ว่าสุดท้ายเธอนั้นก็ไปก่อนเพราะชีคนนั้นบอกว่าเรื่องของเรามันคงต้องพอก่อนฉันเศร้าอยู่ตลอดแต่แค่ฉันไม่ได้บอกที่ยิ้มคือฉันแสดงอยากจะพอกับทุกวันนี้เรื่องเธอมันทำฉันแย่มันทำฉันเศร้าถึงทุกวันนี้ But she don't care ไปให้ฉันเปลี่ยนเรื่องเธอมาเป็น money. She don't look back and she don't care
Another lap completed.
ที่ยิ้มคือฉันแสดงอยากจะพอกับทุกวันนี้เรื่องเธอมันทำฉันแย่มันทำฉันเศร้าถึงทุกวันนี้ But she don't care ไปให้ฉันเปลี่ยนเรื่องเธอมาเป็น money. She don't look back and she don't care. เธอรู้ไหมว่าอยู่กับเธอฉันมีความสุขที่สุดและฉันว่าฉันเป็นนักแสดงได้เลยเพราะฉันนั้นแกล้งยิ้มได้เนียนที่สุดแต่เธอก็แกล้งทำเป็นรักได้ไม่หลุด
Let's warm up.
เรื่องของเธอวันนั้นมันทำฉันพูดไม่ออก I never forget ทุกคำที่เธอได้บอก I need space อยู่คนเดียวก่อนรอยยิ้มที่ปลอมมันคือส่วนหนึ่งในองค์ประกอบที่สร้างฉันความคิดถึงมันย้ำเตือนแล้วคอยมาทักถามเธอเหมือนจะไม่เป็นไรในตอนที่เธอนั้นขาดฉันเหมือนเธอสบายใจที่เธอทิ้งฉันไว้ข้างหลังฉันละเลยจนคนส่วนใหญ่คิดว่าฉันไม่ได้เศร้าเลย
Let's warm up.
ที่ยิ้มคือฉันแสดงอยากจะพอกับทุกวันนี้เรื่องเธอมันทำฉันแย่มันทำฉันเศร้าถึงทุกวันนี้ But she don't care ไม่ให้ฉันเปลี่ยนเรื่องเธอมาเป็น money. She don't look back and she don't care. ที่ยิ้มคือฉันแสดงอยากจะพอกับทุกวันนี้เรื่องเธอมันทำฉันแย่มันทำฉันเศร้าถึงทุกวันนี้ But she don't care ไม่ให้ฉันเปลี่ยนเรื่องเธอมาเป็น money. She don't look back. And